นะครับห้ามพลาดเลยของร้อยนี่ในเมืองมนุษย์เทียนเหล็งบักกุเตรางวัลมิชลินการันตีสี่ปีซ้อนครับ ร้อยในเมืองมนุษย์นะ <laughs> นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าทีมถนนสายเพชรเกษมสายตลาดโคกลอยอำเภอท้ายเมืองนะครับ มีร้านขายบักกุเตนะครับชื่อร้านว่าเทียนเหลงเทียนเหลงบักกุเตอ่าซึ่งมีลูกค้าประเภทขาจรและก็ขาประจำเวียนเข้ามาอุดหนุนเป็นประจำโดยทางร้านมีป้ายสโลแกนริมโน่นนั่นโน่นว่าได้น้องยิ่งอ้อมรู้ไหม
อะไร
น่าสนใจคือบอกว่าอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์
อื
อ่าทำให้ทุกคนเนี่ยไม่พลาดนะครับ
ม ต้องไปลองกินสักครั้งนึงว่ามันจะร่อยส้มคำรำรือไม้นะคะแล้วก็พอได้ลองแล้วต่างคนก็บอกว่าโอ้โหร่อยทึ่งเครื่องยาจีน
<coughs> สักครั้งหนึ่ง ครับ อืม
บางคนกินที่ร้านไม่พอซื้อกลับบ้านไปกันนะคะแล้วก็มาอุดหนุนจนกลายเป็นลูกค้าประจำค่ะซึ่งเราไปแลกกับคนคนหนึ่งค่ะนายจูกิจจันทวงศ์ชาวอำเภอทะล่างแกอยู่ภูเก็ตนุแกบอกว่าเวลามาส่วนที่พังงาเนี่ยก็จะแวะกินทุกที่เลยค่ะ
อืม
ซึ่งบักกุเตของร้านนี้มีความร่อยที่สุดแกว่าพนันน่าจากที่เคยกินมาร้านนี้ร่อยสุด
อืม
รสชาติกลมกล่อมกำลังดีถึงเครื่องยาจีน กินแล้วมีพลังแกว่าพนันนะยืนยันว่าส้มกับสโลแกนที่ตั้งเอาไว้ว่าร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์จริงๆค่ะ
ครับด้านคุณเจียรนัยทินมารมนะครับเจ้าของร้านก็บอกว่าเปิดค่ายมานานกว่า ยี่สิบ ปีโดยสามีเนี่ยไปเรียนสูตรทำมาจากรัฐคีรามาเลเซียและก็นำมาปรับปรุงสูตรนะครับให้ถูกปากคนไทยมากขึ้น โดยวัสดุอย่างดีมีคุณภาพนะครับโดยซี่โครงหมูตุ๋นเครื่องในหมูและก็ห้างหมูนำต้มสมุนไพรจีนกว่า สิบสี่ ชนิดต้มในหม้อใบใหญ่เป็นเวลา แปดถึงเก้า ชั่วโมงเติมด้วยเห็ดชนิดต่างๆนะครับเช่นเห็ดเข็มทองเห็ดอ้อมเห็ด แชมปิยองนะครับ
แชมปิยองอืม
รวมถึงผักกาดฟองเต้าหู้ผักชีต้นหอม เรียกว่าน่ากินเนี่ยข้าวสวยอะไรต่างๆนะนี่ได้รับรางวัลมิชลินนะครับจนได้รับรองความอร่อยจากมิชลินถึงสี่ปีซ้อนแล้วโยที่ไหนหน่อยยิงออม
อืม พัง
น่ากินเร่งนะอ๋อโยที่พังงานะครับนะอ่ะ
เอออยู่พังงา นะคะ
ก็ใครผ่านไปแล้วนั่นก็ลงเลยโอ้หมอใหญ่หนูนะ
อื
อืมเหนื่อยเลย
ม นะคะเอาใครไปพังงาผ่านไปผ่านมาไปลองกันไปลองกันแล่ร่อยสุดในเมืองมนุษย์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
<laughs> เอาตอนนี้